เอ็ม พี โดน trade กลับไปได้เหมือนกันครับรวมถึงทางด้านของทาโร่ครับโดนควีนเก็บไปเหมือนกันครับตอนนี้แคปครับเก็บทางด้านของนิโม่ไปได้เหมือนกันโดยลูกซองครับระยะใกล้อย่างนี้ปาดเข้าไปหนึ่งทีรู้เรื่องเลยครับเอ็ม พี ครับตอนนี้ยังคง on fire ต่อเนื่องเก็บควีนไปครับแล้วแคป double kill ไปยุสลี่ครับสามารถที่จะเก็บคริสติน่า triple X ได้เหมือนกันครับ speed ตอนนี้นี่มีแค่หกเท่านั้นแล้วไดโวเริ่มที่จะนับถอยหลังขึ้นเรื่อยๆแล้วครับผมอีกสิบแต้มเท่านั้นตรงนี้ครับก็จะเก็บ win นี้ไปได้แล้วก็ผ่านเข้าสู่รอบถัดไปนั่นเองครับนับถอยหลังตรงนี้ สี่สิบสี่
อ
เข้าไปแล้ว แล้วคนที่ยังไม่หยุดคือแคปครับที่วิ่งแล้วสาดกระสุนตรงนี้ไปเรื่อยๆครับ
ืม โอ้ใช้สี่ยึดหนึ่งวิ่งนะฮะและตอนนี้เปิดกระเป๋านะฮะและวางครับโอ้โหเรฟกองติ๊กอันใหม่ครับดุมดำดุมดำดุมดำเสียงเหมือนแบบเอ่อ Silent Hill ยังไงไม่รู้นะ
โอ้โห
แต่นี่เป็นนะขีปนาวุธ
ระเบิด แล้วตรงนี้วางบอมแล้วไม่รออะไรทั้งสิ้นแล้วโดนยิงเก็บไปได้อีกหนึ่งแล้วเหลือสองคนจากอานูบิสเท่านั้นแล้วยิงเก็บไปได้อีกหนึ่งครับออสการ์ตอนนี้ on fire ครับ double kill ไปแล้วไซโคไปเก็บกิม double X มาได้ครับ
โอ้นี่เป็นการวาง bomb ครั้งแรกครับของ แอสเบสวันคูดเลยนะฮะ
เห็นตำแหน่งแล้วครับวิ่งเข้ามาถมสองอย่างนี้แจ้งข่าวให้กับเพื่อนแล้วเข้ามายิงหนึ่งคนแล้วปาดเข้ามาอีกหนึ่งคนเก็บไปได้ครับออสการ์
ไปครับ เอ้ย
triple kill ตรงนี้ครับและแก้ bomb site เรียบร้อยครับ
กู้ระเบิดนะฮะ
เป้าหน้าของเราครับ double kill ไปแต่ไม่พอครับโดน trade มาได้โดยเอเวอเรสต์ครับแล้วทางด้านของวันดิตี้ของเราครับไปเก็บเอเวอเรสต์มาได้เหมือนกันครับและ เอ โฟร์ ตอนนี้ไหลยาวมาครับหมูน้อยครับลูกซองตรงนี้เริ่มที่จะหยุดไม่อยู่ on fire ตรงนี้ครับสะบัดไปเก็บหนึ่งเก็บสองครับหุ่นแล้วเก็บไปสามเก็บไปสี่เลยครับเลือกที่จะมาเล่น sniper สองนะสำหรับเกมนี้ครับและเก็บไปได้จริงๆด้วยครับการคุมโซนเหมือนจะทำได้ดีขึ้นครับแล้วตอนนี้เหลือหนึ่งคนต้องคลัชกลับมาครับในการที่จะเก็บครับแล้วเหลือคนเดียวเท่านั้นแล้วรีมิกใช้
โอ้สวย
sniper ด้วยครับเอาแล้วครับผม
เอาครับเปิด
จะคุมโซนได้หรือเปล่าครับแล้วเหมือนจะเห็นตำแหน่งแล้วโอ้โหแล้วสาดกระสุนเข้ามาก่อนตรงนี้ด้วยปืนครับมันสู้ยากพอสมควรครับ
สอง
และเหมือนจะรู้แล้วครับว่ารีมิกใช้ sniper ครับแล้วเข้ามาแล้วโอ้โหระยะใกล้อย่างนี้ครับ
อ๋อ เอ้า โอ้ยังชนะฮะ
จังหวะคลัชกลับมาหนึ่งเก็บสามครับพี่วิน